ขนมฟักทองฟูสูตรนี้อร่อยมาก เนื้อเหนียวนุ่มเด้งฟูอร่อยสุดๆค่ะ และทำง่ายมากๆเลยไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เบลใช้เป็นเครื่องบดสับนะคะ ง่ายดี ฟักทองนึ่งสุก 150 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม กะทิ 150 ml ผงฟู 1 ช้อนชา ตามด้วยเกลือ 1 ใน 4 ช้อนชา แล้วก็ปิดฝาเครื่องบดสับค่ะ ปั่นได้เลย เริ่มปั่นจากเบอร์เบาๆก่อนนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วให้ปั่นเบอร์แรงได้เลย ใช้เวลาปั่นไม่นาน ทุกอย่างก็ละเอียดยิบเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วให้คนให้เข้ากันก่อนนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ทั้งหมดเข้ากันดีแล้วให้ใส่ยีสต์แห้งหวานลงไป 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันหาอะไรมาคลุมไว้นะคะ พักแป้งไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลา 2 ชั่วโมงมาดูเนื้อแป้งกันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คนให้ฟองยุบตัวไปเตรียมใส่พิมพ์ ถ้าใช้พิมพ์เหมือนของเบลต้องมีถ้วยรองพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปให้ได้ 90% ของพิมพ์เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำขนมขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ น้ำของเราต้องเดือดจัดๆแบบนี้ก่อนนะคะ ก่อนนำขนมขึ้นนึ่ง นึ่งไฟแรง 15 นาทีค่ะ ไฟของเราต้องแรงนะคะ ถ้าไฟไม่แรงพอเขาจะไม่ฟู เนื้อแน่นค่ะ และไม่นุ่มด้วย ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าดูสูตรได้ในคอมเมนต์ มีคำถามคอมเมนต์ไว้นะคะ ขนมฟักทองฟูสูตรนี้อร่อยมากๆ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี ไปลองทำดูนะคะ